สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครู nam tip อีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของหนอนกลายไปเป็นผีเสื้อกันนะคะนักเรียนทราบหรือไม่ว่าผีเสื้อนั้นมีวัฏจักรชีวิตแบบใดคะ ไม่ทราบกันใช่ไหมคะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็มีนิทานสั้นๆเกี่ยวกับวิวัฒนาการของหนอนกลายไปเป็นผีเสื้อมาให้นักเรียนดูกันนะคะนักเรียนอย่าลืมตั้งใจดูกันนะคะนักเรียนเพราะว่าครูจะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำหลังจากที่นักเรียนดูนิทานจบนะคะนักเรียนนักเรียนพร้อมที่จะดูกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะเราไปดูกันเลยค่ะนักเรียน
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้ จ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ดูคลิปวิดีโอนิทานเกี่ยวกับวิวัฒนาการของหนอนกลายไปเป็นผีเสื้อกันแล้วนะคะ ครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำ โดยให้นักเรียนนะคะวาดภาพวิวัฒนาการของหนอนกลายไปเป็นผีเสื้อนะคะ ลงในสมุดของตัวเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกับครู nam tip อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ